โดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมยังไงบ้างคะโดยเฉพาะปราสาทพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำอะค่ะ
ครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดที่รวบรวมวิถีชีวิต ด้วยความหลากหลายทางศิลปวัฒนธรรมสูงมากในอีสานใต้ของเรานะครับ ทั้งมีวัฒนธรรมของพี่น้องเขมรพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวส่วยนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทยโคราชด้วย ในส่วนตรงนี้เป็นจุดแข็งของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราในเรื่องของการนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับที่จะต้องนำออกไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องข้างนอกได้รับรู้รับทราบ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าทางช่องวันนะครับ ช่องวันช่อง31นั้นเนี่ยได้ถ่ายทำละครเรื่องมนต์รักกันตรึมในพื้นที่จังหวัด บุรีรัมย์ของเราที่ปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางภาคสื่อมวลชนนะครับ ได้ช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็นำเสนอเรื่องของคุณค่าของวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ให้พี่น้องภายนอกได้รู้จักผ่านทางการละครนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็โดยเฉพาะอีกหลายเรื่องหลายราวครับ อีกหลายมิติหลายภาคส่วนที่เป็นความโดดเด่นของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ด้านศิลปวัฒนธรรมนั้นเนี่ยยังมีอีกมากมายที่พี่น้องสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองได้ที่ปราสาทเมืองต่ำหรือพนมรุ้งหรือในสถานที่ท่องเที่ยวของเราที่มีความหลากหลายทั้ง 23 อำเภอครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะถ้าได้มีโอกาสมาจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอเชิญชวนแนะนำนะครับ ให้พี่น้องได้เลือกเที่ยวชมในส่วนของศิลปวัฒนธรรมของเราทั้ง 23 อำเภอที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไป แต่ละส่วนแต่ละด้านนั้น แต่ละพื้นที่นั้นก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่าสำหรับพื้นถิ่นของเราแล้วก็ประเทศไทยของเราทั้งสิ้นครับ ในส่วนของจังหวัดเองนั้นเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เพราะถือว่าเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญครับที่เราสามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี 365 วันเนี่ยเราสามารถท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของเราได้ตลอดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความหลากหลายนั้นเนี่ยศิลปวัฒนธรรมของเราเนี่ยมีความหลากหลายมาก ก็ขอเชิญชวนนะครับ โดยเฉพาะกระแส Golden Boy กำลังแรงกำลังดังอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ไม่ อาจจะไม่นานนะครับเราอาจจะทราบคำตอบที่แน่ชัดว่า Golden Boy จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระนคร หรืออาจจะมีบางส่วนเนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งค้นพบที่นี่ก็จะเป็นแรง ขับเคลื่อนเป็นแรงฉุดดึงนักท่องเที่ยวที่ชอบที่ชื่นชมทางด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเราให้มากยิ่งกว่านี้ครับ บุรีรัมย์ของเรามีความโดดเด่นอีกมากมายหลายด้านนะครับ ก็ขอให้โปรดติดตามการนำเสนอการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะโอเคค่ะท่าน